ผมครับผม ก็เมื่อกี้มาที่ลานป้ายนะครับผมมาที่ลานป้าย ก็ตอนนี้ก็มาที่ไหนก็ไม่รู้
สวัสดีครับ
วันนี้มาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ พี่อนุวัฒน์พาผม
อ๋อ
พา พาเพิ่นพามาทางไหนนี่
ครับ
ที่นี่ที่ไหนพี่อนุวัฒน์
อันนี้คือซุ้มอีกอันหนึ่งที่พยายามทำ
นี่อันนี้อันนี้ พี่อุ้ม
พี่อุ้มสวัสดีครับ อ๋ออันนี้พี่อุ้มใช่ไหม
ครับ
คนนี้คือพี่อุ้มใช่ไหม อ๋อพี่อุ้มทำมันนี่เหรอ อืม ฝีมือมาก อันนี้ใส่ตัวยิ่งเหรอบ่ครับพี่
ครับใช่เอ่อเครื่องมือผม ขนไปฝุ่นแล้วไปเลยกันเลยพักผ่อน
อ๋อ อ๋อ มันมันแพงป่ะครับ ตัวยิ่งนี่พี่
อันนี้
ตัวยิ่งแบบนี้
บ่แพงครับพันพันนิดๆนี่แหละครับ
เอาเหรอ
ครับ
โอ้ สุดยอด สุดยอด
ก็มีปั๊มลม
มีตัวยิงตัวคว้าน
เครื่องตัดนะครับ
อันไหนตัวนวดตัวดัดอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับวิธีการเอ่อ จะทำให้มันโค้งได้นะก็คือ
อ๋ออ๋อวิธี
ผมลืมไปเลยว่าว่ามีไอเดียเกี่ยวกับการ เราเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการนวดไม้นะครับโทษนะครับ
ครับ
เดี๋ยวทำให้ดูแป๊บหนึ่ง
อ๋อ อันนี้
นะครับผมก็จะนวดแบบนี้คือค่อยๆดัดไปทีละนิด
ของ อ๋อ ค่อยๆทีละหน่อยอ๋อ
อ๋อค่อยๆดัด
ครับค่อยๆดัดแล้วก็ดูว่าตรงที่มัน
ค่อยๆดัด
มันยังไม่โค้งก็พยายามทำเน้นๆนิดนึงเหมือนตรงนี้อะไรประมาณนี้เราใช้มือสองข้างแล้วก็อาศัยการสังเกตเอา
ครับ อ่า
แล้วก็ดันดันดัน
อ่า
อืม
ครับ
คือปกติไม้ไผ่เนี่ยมันจะมีมุมมุมที่มันสามารถนวดได้นะครับ บางที
ครับ
มันอาจจะโค้งไปคนละทิศอะไรประมาณนี้เราก็ต้องปล่อยให้มันกิ้งกิ้งไปตามธรรมชาติของมันไม่งั้นจะหัก
อย่าฝืนใช่ไหม
อย่าฝืนมันนะครับ
อ๋อ ต้องปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติ
เพราะว่าผมทำหักสองสามอันแล้ว
อืม เพิ่นเฮ็ดโค้งโค้ง
<laughs> กว่าจะจำได้
โค้งโค้งๆอันนี้พี่อนุวัฒน์
เอ่อ วันนั้นไปตัดผม
ครับ
ได้พูดถึงเรื่องนวดไม้
ครับ
ก็เลยกลับมาคิดทบทวน
ครับ
ก็เลยวันนี้ก็เลยลองทำ
ว่า ลองทำ
เอ่อ
ก็เลยวิ่งไอเดียว่า
อ๋อ
เออ
พี่อุ้มที่ทำสะพานไปให้ที่
อยากอยากทำไอ้
คนนี้คนที่ทำสะบานซุ้มประตูให้
ซุ้มที่มันเป็น เหมือนเรือเรา ลอดใต้ท้องเรือเข้าไปสะพานอะไรประมาณนี้นะครับ
เออเออเออ
พอดี ได้ข่าวดีว่าได้สว่านใหม่ผมก็เลยโอเค
ได้ข่าวดี
ได้ค่ะดี
ได้
ได้ค่ะ
ว่าไหนเนี่
ข่าวดี
ข่าวดีเดี๋ยว
ย
อ๋อ
เอาข่าวดีก่อน
ครับ เพราะว่า
เอาไปข่าวดีมา
เพราะว่าข่าวดีนี้คือหัวใจสำคัญเลย
แอบ อ๋อแอบไปดูคลิปมาใช่ไหม
ไม่แม่เล่าให้ฟัง
อ๋อ
โอ้แม่เล่าให้ฟัง อืม
เพราะว่าผมใช้เวลาส่วนใหญ่อยู
หัวใจ่สำคัญในการทำเลยเครื่องมืออันนี้ใช่ไหมครับพี่อุ้ม
ครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่
ผมผมไม่รู้ว่าพี่อุ้มจะ
เอ่อไม่มีไฟฟ้า
ค่ะ
ใช้ได้ไหมขนาดนี้
อ๋อ
อ่ะเปิดดูเปิดดู
นี้มันมาแล้วครับ
ครับ
ไอ้ที่ว่าหัวใจสำคัญเนี่ย
อันนี้ อันนี้คือ
ผมก็หาทางใช้ให้ได้
<laughs>
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวบอกก่อนแล้วจะเปิดแล้วได้ลอง
อ่า
ครับ
ดู
อ่าลองดู
ครับ
อ่านี่นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาพี่อนุวัฒน์เอาสว่านมาให้พี่อุ้ม
อันนี้ เอฟ ซี ให้มา
ครับ
คือคุณอภัยแคลรี่นะครับ
อ่า
อืม
ให้มาอ่าเดี๋ยวลองลองเปิดดูครับ
อ่าเราเปิดตีดูเต้น
ตัวเล็กนี่เหรอป
วาง
อ๋อ
หนึ่ง
ดูครับ
สวยเลย
เหรอ
โอ้โหนี่ครับ
อันนี้ปหนึ่งเหรอครับพี่อุ้ม
เมื่อกี้เมื่อกี้ลองแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
ผมลองแล้วมีไฟอยู่นิดนึงแต่
ครับลองดูลอง
สวัสดีด้วยนะ
แต่ว่าพี่พี่อุ้มต้องไปชาร์จชาร์จแบตด้วยนะ
ผมไม่ได้ไปลองลองดู นั่นครับ
มันมันมีชาร์จแบต
มีมาให้แล้วมีหลายอย่าง
หัวบล็อกเบอร์แปด
อืม
อืม
นะ
คิด
อ่าเห็นไหม
อืม
จับ
โอ้โห
บล็อกเบอร์แปด
อืม
เบอร์แปด
อืม
อันนี้มันใช้ยังไงเอ่ยนี่แหละ
อ๋อมันมีตัวต่ออีก
มีตัวต่อ
ฮะ
แมนบอแมนบอ
เออเออ
ฮะ
เออ
แมนบอ ไม่ใช่พี่อุ้ม
ไม่ใช่บอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันต้องมีตัวไหนอีกหรือเปล่านี่
เออนั่นแหละตัวต่อตัวนั้นแหละ
อ๋อ
อืม
เออตัวต่อตรง
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เคยใช้รุ่นนี้
ขาดล็อกก่อน
เดี๋ยวใส่ล็อก
อืมมันต้องใส่มันใส่ใส่เหลี่ยมดูก่อนว่ามันใส่เหลี่ยมนะ
มิลลิเมตร
นี่ครับผม
เจ็ด
พี่อุ้มไม่เคยใช้นะคะแต่ก็กำลังศึกษาวิธีการใช้อยู่นะคะ
ห้า มิลลิเมตร
นี่ครับ
เอฟ ซี
เป็นของสดๆร้อนๆเพิ่งมาถึง
อืม
อ๋อ
อืม
อืม
ไม่ตรงไม่ตรงรู้สึกจะไม่ตรง
แรงอยู่นะเดี๋ยว
ต้องลองต้องลอง
ลองลองลอง
นึกแล้วอะไรอยากได้อะไรมันก็ได้
อืม
โอ้โห
โอเคลองทดสอบ
ลองยิงดูลองยิงดู
ผมใช้ดอกเจาะดอกน็อตเป็น
เออ
เจาะเหล็ก เพราะว่าถ้าเป็นเจาะไม้นะคือมันจะคว้านจนไม้แตก
อ๋อ ครับผม โอ้ใช้ได้ใช้ได้
โอเคใช้ได้เลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
ใช้ได้
คือที่ว่ามันสำคัญก็คือเอ่อตัวที่ งานงานที่เป็นยังไงล่ะสวยๆมันต้องได้ไปประกอบหน้างานด้วยนะครับ
อืม
และทีนี้ก็คือว่า
อืม
โอเคตอนแรกผมก็ทำชั้นไปแรกมาอันนึงมันของมือสองก็ไม่เป็นไรเนาะพอใช้ได้ก็ได้ตัวนี้เพิ่มมาอีกก็คืออาจจะได้เนื้องานเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าแบตเตอรี่สามตัวสว่านสองตัวและ
ค่ะ
อืม
เผื่อทำหลุดมือตกน้ำ
<laughs>
<laughs> มันจะได้มีตัวสำรองอีกตัวหนึ่งงานจะได้ไม่สะดุด
อืม
อืม
เพราะว่าผมไปดูสะพานแล้วก็
อืม นี่ครับผม พี่อุ้มได้สว่านมา
พอพูดถึงการ ทำไม้โค้ง ก็เลย จำได้ ว่าตัวเองเนี่ย ถนัดที่สุดก็คือการดัดไม้
อ๋อ
อ
อ๋อ
ค่ะ
ดัดไม้
ืม
ผมก็ที่ว่าไม่ได้ลนไฟผมอธิบายเนาะวันนี้แดดแรงผมเอาไปค้างไว้หลังคา มันก็ร้อนระอุเหมือนกัน
อ๋อมันเลยดัดง่ายขึ้น
อ๋อ
เลยดัดง่ายขึ้น เมื่อก่อนนี้ต้องถูไถให้เกิดความร้อน แต
มัน่จะได้อ่อนตัว
ครับแล้วก็ที่ที่แต่ก่อนนี้ก็คือใช้ตอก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 เป็นแม่พิมพ์ แต่ตัวนี้ ใช้ประสาทสัมผัสเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำ แม่พิมพ์ลอย
ค่ะ
แล้วก็มันก็เลยได้ออกมาแบบนี้ อันนี้เป็นส่งที่ครั้งแรกในชีวิต ที่
อืม
ที่ที่ทำไม้โค้งแบบลอยตัวแบบนี้นะครับ ปกติมันจะมีดาวเออดาวนั่นนี่
นี่ครับมาดู
ไม้มันจำกัดเนาะเพราะว่าอันนี้ก็หักไปนิดนึง
อันนี้คือจะทำอะไรครับเนี่ยอันนี้
ซุ้มอีกด้านหนึ่ง
ซุ้มอีกด้านหนึ่ง
ที่ผมไปวัดวัดเดินเดินไปเดินมาอันที่ช่างพงเพิ่นทำคลิปไอ้ตลกตลกเลยเดินไป
อ๋อ
อ๋อซุ้มที่สะพานเหรอ
อีกแล้ว ครับใช่
โอ้นี่จะทำให้เราที่
พอมันเหลืออีกด้านหนึ่ง
เออ
สะพาน
อ๋อตอนมันมี
จะทำซุ้มไปที่สะพานอีกด้านหนึ่งนะครับผมเราแอบมาดูซุ้มนะครับของพี่
อ่ามันจะเป็น step อย่างนี้ครับผมอธิบายให้ฟังเนาะ
ครับ
ของพี่อุ้มนะครับพี่อุ้มก็จะทำซุ้มไปให้ที่ที่นาลุงพลอีกหนึ่งนะครับผมอีกอันหนึ่งนะครับผม
ถ้าเราทำ องค์ประกอบครบแล้ว ก็เหลือไฟ ไฟนี้หมายถึงว่าผมก็จะเอาเหมือน เหมือนเป็นตะเกียงแต่ใช้ขวดขวดพลาสติกที่มันเป็นสีสีอ่ะ
ครับ
เอาเทียนใส่ในนั้นแล้วก็จุด จุดแล้วทีนี้จะเห็น จะเห็นเนาะ
อ๋อใช่
ขวดสีขวดสี
ครับใช่
ใช่มันก็จะเป็นสีต่างๆค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีไฟฟ้าเนาะ มันอาจจะ จุดได้ครั้งเดียวแล้วไม่มีใครขึ้นไปเปลี่ยนเทียนก็อยากให้พยายามบันทึกภาพให้ได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้ในในขณะที่เราจุดก็คือว่า
ค่ะ
อ่าตอนแรกว่าผมจะทำใบนิดนึงแต่ว่านี้ดีใจได้สะพานแล้ว
ค่ะ
ถ้ามองจากมุมข้างบนเนี่ย
อืม
แล้วเอาตัวนี้แล้วติดตั้งสำเร็จแล้วนะจะเห็นรูปอีกรูปหนึ่ง
ค่ะ
รูปนี้ต้องตั้งขึ้นมาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่า
อันนี้เป็นเรือเลยพี่
ทั้ง
ฮะ
เป็นเรือเลยหัวเรือนี่นี่
ส่วนนี้สะพาน
เหรอ
อันนี้คือหัวเรือ
และซุ้มอันแรก ถ้าสมมติว่าใครปีนต้นไม้ได้หรือมีโดนเวลาเราจุดไฟขึ้นอาจจะเห็นเป็นอีกรูปหนึ่ง
อ๋อ
ถ้ามองจากข้างบนลงข้างล่าง
คือคือ การมองมุมภาพ
ครับ
มันไม่มันต่างกัน
ครับคือที่ผมอธิบายก่อนเนี่ยดีใจ
มันก็จะได้มุมนี้
ดีใจ
ดีใจที่ เอ่อความหวังของเราจะเป็นจริงได้หมายถึงว่า
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็นี่นะครับพี่อุ้มก็ยังจะทำ
เอ่อมันยากที่จะอธิบาย รูปแบบว่าทำไม ผมต้องทำเป็น
ซุ้มประตูให้ที่ทุ่งนาลุงพลอีกอันนะครับผมแล้วก็พี่อนุวัฒน์ได้
ไปเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมต้อง ดู insight ของ
นำสว่านมาให้พี่อุ้มนะครับจากเอฟซี
ของคน
ผู้ใหญ่ใจดีได้มอบให้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
ที่อยู่ในนั้นก่อน ว่าเป็นอะไรยังไงว่าต้องการอะไรว่าอะไร